เวียร์ ศุกลวัฒน์ วิกกี้ พีมนยา โพสต์ภาพอวดความหวานในงานแต่งงานแบบรัว ๆ โชว์ความคลั่งรักให้แฟนคลับได้ฟิน พร้อมแคปชั่นสุดอบอุ่น กำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันสำหรับคู่ของบ่าวสาวป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์ และภรรยาสาววิกกี้ พีมนยา ที่เพิ่งเสร็จงานวิวาห์ไปหมาด ๆ เลยมีภาพบรรยากาศมาโพสต์อวดความหวานให้แฟน ๆ ชมกันแบบจุใจ งานนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้าจะมีดราม่าโถมใส่รัว ๆ แต่บอกเลยว่าทำอะไรเวียร์กับวิกกี้ไม่ได้เลย เพราะล่าสุดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพโชว์ความคลั่งรักแบบจัดเต็ม โดยหนุ่มเวียร์มีแคปชั่นประกอบด้วยว่า บอกเลยว่าแต่งอะไม่ค่อยเหนื่อย เต้นอะเหนื่อยกว่าเยอะเลย ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคน ไว้จะค่อย ๆ ลงรูปเรื่อย ๆ นะครับ เพียบ ด้านสาววิกกี้ก็แฮปปี้สุด ๆ วิกกี้โพสต์ภาพตอนคุณสามีวิดพื้น แสดงความรักก่อนผ่านประตูเงินประตูทอง พร้อมแคปชั่น โมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าบ่าวที่ต้องขอบคุณพี่ๆ ช่างภาพ ที่เก็บความทรงจำนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม